หลากลายหลายชีวิต ซึ่งเป็นหนึ่งในผลงานภาพวาดและภาพพิมพ์เขียนพระหัตถ์เสือ ที่ทรงเสนอเป็นหัวข้อวิทยานิพนธ์ ด้วยทรงรำลึกถึงพ่อ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งทรงเป็นผู้นำที่มีความรัก ความเมตตา ราชาแห่งความรักและความเมตตา
สวัสดีพี่น้อง อันนี้แนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใครมาเฝ้าเลขมารอเลขรัฐบาล ขอให้โชคดีถูกหวยสามตัวตรง กดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยสามตัวตรงพรุ่งนี้ค่ะวันนี้นะคะเลขธูปเก่าก็เข้า หวยฮานอย วี ไอ พี นะคะ ศูนย์สี่ ถ้าได้ฟังในไลฟ์ที่ทำวิดีโอขึ้นมาก็จะสรุปให้ฟังตอนท้ายคลิปวิดีโอนะคะ ก็วันนี้ก็เข้า ศูนย์สี่ เมื่อวานก็เข้า ศูนย์สอง ของฮานอย วี ไอ พี นะคะ หวยวันนี้ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน รับทรัพย์ปังปังปังพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีพี่มาริวันนะคะ ขอให้โชคดีพรุ่งนี้นะคะ อาจจะไม่มีคนดูเข้ามาไม่มีเพื่อนคุย เพราะหนูก็คุยอยู่คนเดียวนะคะ บางวันก็จุด แล้วก็คุยคนเดียว รับประกัน ไม่ได้ว่าพรุ่งนี้จะมาไหมแต่ เพจนี้ไม่เคยพลาดค่ะไม่ไปออมสินก็ สองตัวตรงนะคะของ งวดที่แล้ว ก็เข้าสี่หกแต่มันตรงกับเลขอั้น งวดนี้ก็ถ้าจะตรงกับเลขอั้นอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าที่ไหนอั้นบ้างสองหกแต่แถวนี้ อั้นเรียบร้อยแล้วค่ะสองหก บนล่าง ซื้อได้แต่ครึ่งราคานะคะ อันนี้เป็นธูป ชุดใหม่ที่สั่ง บูชามา เมื่อเมื่อสองสามวันก่อนนะคะที่ผู้ที่ธูปเพิ่งถึง ขอให้โชคดีนะคะจับเลขถูก ไม่แน่ก็มีสิทธิ์เบิ้ลอีกเหมือนกัน แท่งขวามือ เลขหกกับเลขแปดนะคะ ธูปไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ เลขหกกับเลขแปด อย่าลืมตีลังกาหกด้วยนะคะมันชอบเป็นเก้า บนตะไคร่ไว้นะคะถ้าถูกสามตัวตรงสองตัวตรง บนล่าง จะจะแก้ประทัดค่ะถูกเยอะ ก็ ประทัด เยอะถูกน้อยก็ประทัดน้อยนะคะ ดูท่าแล้วจะเป็นสองสองแปดนะคะ แต่สองสอง ซื้อติดไว้ก็ได้ค่ะ สวยค่ะ สองสอง สองหก สองแปด สอง เพราะว่าแปดมาสองแท่งเลยนะคะ งวดนี้แปด แปดล่าง เป็นเลขในดวงใจค่ะ ชอบห้าแปดมากๆ แต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่า ซื้อติดไว้ห้าบาทสิบบาทนะคะ เลขธูปนะคะ ถ้าใครที่เล่นหวยฮานอย ถ้าจุดหนึ่งวัน มันไม่ออก ต้องตามนะคะ ถ้า จุดแล้ววันแรกไม่ออก วันที่สองต้อง ต้อง ตามแท่งเดิมแล้วถึงจะจุดแท่งใหม่นะคะ บางครั้ง แท่งเก่าที่เรา เผลอจุดแท่งใหม่ไปอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ออกแต่แท่งที่มัน จุดไปแล้วอะนะคะ มันก็ชอบออกเหมือนกันนะคะ อย่างวันนี้ ห้าศูนย์เจ็ด เลข ธูปจุดเมื่อ สองวันก่อน มันก็มาออกฮานอยพิเศษวันนี้นะคะ บางครั้ง เลขธูป ต้องเก็บไว้ ดูหลายๆวันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะคะ เพื่อทุกสายตา สงสัยงวดนี้จะ เบิ้ลอีกแล้วมั้งคะ สองสองแปด หกแปดหก หกแปด เก้าแปด สองแปด ก็อั้นด้วย ไม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ลองใครซื้อ ในเว็บ น่าจะได้ราคาดีกว่านะคะ กับเจ้ามือข้างนอก ลอง ลองดูหลายๆเว็บนะคะ ซื้อเว็บที่เชื่อถือได้ เลขวันนี้ตะไคร่ให้น้อยมาก พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วสำหรับคนที่มาเปิดดูย้อนหลังก็ขอให้โชคดี ขอให้พี่มาริวันที่ยังอยู่กับหนูจนจบไลฟ์นะคะ ก็ขอให้ถูกหวยสามตัวตรงๆพรุ่งนี้นะคะ นอนหลับฝันดี ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปลุ้นหวยลาวต่อ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ